อยากเป็นโสด แต่กลัวตอนแก่ไม่มีคนดูแลอ๋อมึงไม่ต้องกลัวหรอกจ้า ต่อให้มึงมีผัวและมึงมีลูกเป็นขโยง ถ้าวันหนึ่งลูกไม่ดูแลมึงมึงก็แก่แบบไม่มีคนดูแลอยู่ดี มึงอย่าเอาชีวิตมึงไปฝากไว้กับชีวิตใคร ต่อให้มึงมีลูกก็ไม่ได้การันตีว่าลูกจะเลี้ยงมึงตอนแก่ คิดใหม่นะคนที่คิดว่าจะมีผัวและมีลูกแล้วจะให้ลูกมาดูแลตอนแก่คิดใหม่นะจ๊ะ กูเห็นบางคนมีลูกเป็นขโยงแต่นอนปล่อยแม่ขี้นอนจมขี้จมเยี่ยวเยอะแยะไป มึงสร้างเหตุปัจจัยด้วยตัวเองอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นพึ่งตัวเอง สติ อีคนที่อยากมีผัวมีลูกเพราะหวังว่าจะมีคนดูแลตอนแก่เนี่ยเลิกสันดานความคิดแบบนี้ได้แล้วนะ เลิกสันดานในการคิดว่าจะต้องมีคนดูแลมึงตอนแก่ อย่าไปฝากภาระของตัวมึงเอง ให้คนอื่นต้องมารับภาระมึง สติ กลับไปวางหลักเหตุหลักผลหลักเหตุปัจจัยมึงเก็บเงินเก็บทองเยอะๆถ้ามึงจะมีผัวมีลูกก็มีไปแต่อย่าไปฝากความหวังว่าเขาจะกลับมาเลี้ยงมึงตอนแก่ มึงต้องเก็บเงินเก็บทองดูแลตัวเองตอนแก่ไม่ใช่ไปฝากชีวิตพึ่งพาอาศัยคนอื่น มึงคาดหวังแบบเนี้ยวันหนึ่งมึงจะผิดหวังสุดท้ายมึงนอนจมขี้จมเยี่ยวไม่เก็บเงินเก็บทองสะสมทรัพย์ของตัวเองในการเอาเงินทยอยออกมาดูแลตัวเองสุดท้าย มึงหมดเนื้อหมดตัวเพราะมึงไปฝากความหวังไว้กับลูกก็เลยไม่เก็บเงินเก็บทองไม่คิดขวนขวายในการวางแผนชีวิตตัวเองในยามแก่ เกิดปัญหาอะไรลูกไม่เลี้ยงมึงนั่นแหละ ลำบากที่สุดทุกข์ที่สุดหนักหนาสาหัสที่สุด แล้วมึงก็มานั่งบ่นว่าอะไรไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้ทำไมลูกไม่เลี้ยงดูเลยสมควรเพราะมีความคิดแบบนี้นี่ไง หัดมีสติกันบ้างนะ มึงจะมีลูกไม่ใช่เพราะให้ลูกมาเลี้ยงมึงตอนแก่มึงจะมีลูกเพราะมึงอยากรักเขาอยากเลี้ยงเขาอยากให้เขามีความเจริญรุ่งเรืองสนับสนุนส่งเสริมเขาให้ไปในทางที่ถูกต้อง ไปในทางคุณงามความดีผลักดันให้เขามีความเจริญรุ่งเรือง ไม่ใช่มึงไปคาดหวังเขามาเลี้ยงดูมึงใช้ไม่ได้ นั่นมันเป็นผลพลอยได้ผลพลอยได้คืออะไรถ้ามึงเลี้ยงดีทำหน้าที่ต่อลูกมึงดีวันหนึ่งลูกจะทำหน้าที่กลับคืนตอบแทนมึง อันนี้ดิสมควรแก่การที่ได้ถูกต้องเขาจะตอบแทนมึงไม่ตอบแทนมึงแล้วแต่เขาแต่มึงต้องทำหน้าที่ต่อเขา แล้ววันหนึ่งถ้ามึงอินทรีย์บารมีสร้างเหตุปัจจัยดีทำยังไงวันหนึ่งลูกจะตอบแทนกลับคืนมึงเองตามฐานะหน้าที่ของเขา แต่ไม่ใช่ไปคาดหวังว่าเขาต้องตอบแทนมึง คิดไม่ถูกคิดใหม่ มึงทำที่ตัวเองดีที่สุดจำไว้กูสอนเสมอว่าอย่าไปแก้ที่คนอื่น อย่าไปหวังพึ่งพาอาศัยใครให้ทำที่ตัวเอง